สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาว Suchittra Sritongon นะคะ วันนี้ดิฉันก็จะพาทุกคนนะคะมาทำความรู้จักกับการใช้สื่อการสอนภาษาจีนนะคะ ดิฉันก็มีสื่อมาแนะนำนะคะ ซึ่งสื่อนี้ดิฉันเป็นคนทำเองนะคะ ก็สื่อนี้จะเกี่ยวกับหมวดอาชีพนะคะ เป็นภาษาจีนอ่ะ หน้าแรกนะคะก็จะเขียนว่า我想当แปลว่าฉันอยากจะเป็นอ่ะพอเราเปิดข้างในนะคะ ก็จะเป็นอาชีพนะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับอาชีพอ่ะ คำศัพท์ในสมุดเล่มนี้ก็จะมีประมาณ สิบห้า คำนะคะ ซึ่งวิธีเล่นเนี่ยง่ายมากๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยก็คือ ครูก็จะแกะ อ่ะ เนี่ยค่ะ แกะ ตัวคำศัพท์ออกนะคะ จะเหลือไว้แต่รูปภาพอ่า ครูก็จะเรียกนักเรียนมาทีละคนนะคะ ก็จะถามว่าสมมติรูปภาพนี้ เป็นอ่าชื่อว่ายังไงนะคะ ภาพนี้เกี่ยวกับอาชีพเนาะ แล้วก็จะเอามา เลือกมาแบบนี้อ่าคำนี้เรียกว่าจือเย่อ่าจือเย่แปลว่าอาชีพ เราก็แปะลงไปอ่าต่อไปนะคะ ภาพนี้ทุกคนคิดว่าอะไร อ่าเหล่าชื่อเหล่าชื่อแปลว่าคุณครู เราก็ หยิบมาแบบนี้ แล้วก็ให้นักเรียน แปะลงไปแบบนี้ค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ วิธีเล่น โอเคค่ะ นี่ก็เป็นวิธีเล่นอ ของสื่อเล่มนี้นะคะ ก็ต่อไปนะคะ เราไปรู้จักกับเทคนิคการทำสื่อกันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ แล้วก็มาแนะนำเทคนิคการทำสื่อด้วยมือนะคะ ก็อุปกรณ์ก็จะมีฟิวเจอร์บอร์ดและซีนนะคะ หลักๆเลย แล้วก็กาว คำศัพท์นะคะอ่ะ อย่างแรกเลยนะคะ แล้วก็จะมี แล้วก็จะมีอ่ะฟิวเจอร์บอร์ดนะคะ แผ่นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆ แล้วก็จะตัดเป็น ให้ฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมเล็กๆ จากนั้นนะคะ เราก็เอาอ่ะฟิวเจอร์บอร์ดเนี่ยมาประกบกันนำแล็กซีนมาแปะนะคะ แล้วก็พอเราได้เป็นสมุดนะคะ แล้วก็นำ คำศัพท์นะคะมาแปะ ใส่กาวนะคะ แปะเข้าไปแบบนี้อ่า แปะลงไปนะคะ นี่ก็คือเทคนิคการทำแล้วก็ เทคนิคการใช้สื่อนะคะสำหรับวันนี้ดิฉันก็ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ